ลุงซื้อมาให้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกคน
เจ้าอย่าลืม เจ้าอย่าลืมเฮา เจ้าอย่าลืมเว้ากับป้าลุงว่ามื้อนี้เฮาถูความสะอาดห้องนี่เด้อพี่น้อง เจ้าอย่าลืมเว้าเด้
เฮาเฮ็ดความสะอาดปลาหมึกเนาะ เอาหอยมาล้าง หอยเขาอยู่ ล้างอยู่หลังบ้าน
กินข้าวกับหยังมื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้ทันได้กินข้าวจ้า กำลังเฮ็ดจ้า เอ้ย ลืมบอก นี่เด้ เฮาสิกิน กำลังสิกินอันนี้ เห็นอยู่บ่ป้าลุง เห็นอยู่บ่
เห็น ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่
ตอนนี้แม่คั่วอันนี้อยู่ ปลาหมึกอยู่จ้า คั่วปลาหมึก เดี๋ยวสินึ่งให้ ลวกให้ลูกสาวกินจ้า กินข้าวเที่ยงเนาะ มื้อนี้มากินข้าวอยู่เฮือนแม่ไก่เด้ แม่ไก่พี้เด้ พี้เด้
ให้ป้าลุงเบิ่งแต่ปลาหมึกก็ได้เด้
อ เบิ่งก็ได้ ให้เขาเจ้าคั่วมาแล้วเนาะพี่น้อง ก็สำบายดี เขาเจ้าคั่วให้
เอ้ย แม่เบิ่งใหญ่นี่มันเห็นเจ้านำ
เห็นก็ย่าแหละ
เออ
โอ้ มื้อนี้อาหารดีเด้อ เด้อนี่ อาหารทะเลค่ะ วันนี้กินเบิดบ่ สู่แม่ไก่กินเนาะ แม่ไก่
สู้ก็สู้แต่โดน
แม่ไก่เฮ็ดเวียกแล้ว เฮาก็เตรียมเครื่องขายแล้ว เฮาก็สู่แม่ไก่กิน สายป่านก็ สายป่านกินข้าวเช้าแล้วเด้อ บอกป้าลุง
สายป่านบ่ทันกิน
ไปกินอีหยังสะไก่ ไปตลาดนั่นแหละ ข้าวเช้าแล้วค่ะ
หั่นแหละ กินปลาหมึกหั่นแหละ กินได้หลายโลด มัก
มักบ่
ป้าลุงบอกหั่นติ ป้าลุงบอกว่าข้อยมัก
บ่ อ้าว ป้าลุงบอกว่าจะมัก อะ เราไม่เหยียบ นี่ ยังตัวนี้แบบนี้
เห็นจังน่ะ
จะไม่ร้ายเฮ้ย นี่ดิ ปลา
ตามไป
กินเบิร์ดบ่หูไม่ไกลก็ซื้อ บายมันนั่น
ได้หลายเด้อ
ไปไปไปได้โดด เบิ่งหลังก่อน
เฮ้ย
เสี่ยวเสี่ยวกินข้าว
จริงๆมันเกิดน้องน้องเคยพอจีมันเดินมึงป่าเนาะ ป่าเออ
เป็นป่าเลย
เอินป่าแล้วบางทีมันเดินเสียบไปแล้วแต่ มากุ้งกับตำบัวใส่อีวัน เอาให้มีกระเทให้
ใช้ป่านต้องเอิ้นนะบ่าว
บอก
ให้เขาไปเทศ
เอาวะ บ่ที่จริงกับตามน้ำเดี๋ยวอีแม่ว่าที่จริงกับ
ใช้ป่านต้องเอิ้นนะสาว
ไป
นะ
เขาบอกเขาจะเอินกันเซียวที่จริงแม่ว่าตามน้ำที่จริงก็เอินเนาะเอินแม่แม่กันป้าแบบว่าเขาเอิน
อ๋อต้องเอิ้นป่าเนาะ มามามา
เอาอินมาเนาะไป ไปขยันซ้ายโห
มาติ
บ้าน
จะบอกคือ
พี่น้องเฮ็ดแล้วเด้อเนาะคือมืดแท้วะเนาะ เออเดี๋ยวแจ้งแล้วมันแจ้งเอง
เอาไปเองเลย นี่ล่ะ
ทำเอง
นั่งมุดนั่ง ยับเขามานั่ง
นั่งเลย นั่งอยู่ด้วย
กูยืมกระติกข้าวหน่อยเด้อ
เออตู้เอาสีแดงที่มันนั่ง
กูยืมซื่อๆ
มันเอาสีแดงมาให้มันนั่งสิ
บ่กูบ่ได้นั่ง
มันนั่ง นี่
ได้แค่ให้
เอาเอิ้นผัวมึงแม่เอิ้นไอ้แม่งไปใส่
แล้วเมื่อไหร่
แล้วไปใส่
เมื่อบ้าน
ไอ้แม่งเนี่ยสะ
คนเป็นเศร้าสาม
ไอ้แม่งไปใส่ ไอ้แม่งไปใส่ เอาเมื่อไหร่ เอา
เอาเลยมากินก่อนจะไป
เดี๋ยวพอหอมมา
เอาเลย
เดี๋ยวเอาหอม
กินข้าวด้วยกันก่อน
จะทำ
มา
กับหน่อไม้เลย
ไปมาเถอะ
กินข้าวก่อน
สร้างอีบ้านตำพุงตำทองตาย
มึงสิกินเบิร์ด
บอมันหลายคนเนาะ
ไผหลายคนมันมีเอิญไผไปกระเซยอยู่แค่แหละเอ่ย
มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
กินปลาหมึกแต่เช้าแต่ว่า
มันมีอันนี้หนูชอบ
เฮ้ย
มานะกินข้าวด้วยกันก่อน
นั่งเลยป้าไปนั่ง
กินปลาหมึกมื้อเช้าหน่อยเช้า
พี่นั่งเรื่องนี้
ว่าเลยไหม
โอแมน
โอ้
ตากล้องข่อย
โอ้ก่อน
มานั่งเรื่องนี้เออ มา
กินปลาหมึกแต่เช้าแต่ว่า
กินหมดแล้ว
ได้แหละเอ่ย
อยากกินน่ะ
มาฟังนะ
นี่
นี่ดิ
ไปหมดพี่
เปีย
เอ้ยตู้นางผีอะไร
อืม ตอนนี้ฉันอยากจะบอก
ได้แบ่งไว้ให้ผัวมึงเลยติ
โอ้เดี๋ยวเขาก็มากินสีแดงมากเนี่ย
บ่ คือบ่มาซะ
เรื่องยากเขามากินเอากินต่อ เขาเบิ่งของอยู่
เอาเขา เอากินเขาก่อน
เอา
เออเอามาเบื่อนะ
เอาเดี๋ยวให้อีโมมานั่งทางนี้กัน เอาก็ดี
เดี๋ยวนี้เอายื้อเอาแก้ว
ก็แก้วแสบเลย
แซ่บเสียงเลยเสียง
เจ้าคนดังคือกินเสีย คนงาม
แก้วแสบเลย
เด้อพี่น้องเขาดูมัน เขาแล้วก็เดียวสิกลับเนาะ
บอนทำไมบอนเอา มันขอมากกับของเปิดมาสองหอ
เอาอีกบ่ เอาอีกบอกเด้อเขา
อันยศเรียกอะไรหนังหนัง หน้าพักเหรอ
เอาเลยลูก
ได้
นั่งอยู่นี่มันนานอยู่ว่านะ
โอ้
ขับเข้าวัน
บอกใส่ทาง
มาพี่หมดมันนั่งเบิ่งเลย
คนหอโทรทัศน์
เดี๋ยวมันมี
ก็
พลังมันสนใจ
อืม
ฝรั่งทำของเพจเขาละเนาะ
แซ่บปะล่ะ
ปัดเป็นสูตรระบบ
กินกิน
กินเดียวปะ
บอก เออบ้าน
ทำไมมันไงวะ
ใส่ตัวเอง
โอ้ยไม่ข้างหลัง
หนูแก่ไก่ไปกินมั่งไงเนี่ย
ใส่
อันนี้กับว่ามันดึง
เจ๊กับบ้า
ดึงของมันออก
ขับกับว่า
ยิงอยู่ว่าไปจะเอาใหม่มาอันนี้
จิบเออเสียง
ไปแล้วอยากเอามาลายอยู่
มันก็มาแต่ว่าบ่ มาแต่
มาเลยเดินไปเลย
อยู่ไหน
แต่บ่
เดี๋ยวโดนไป
ไม่ได้ทำ
มา
เออ
มาแต่ละไทยบ่
ไปตลาดไทยเนี่ย
ไปยุ่งบ่อีกงบ่
ใส่คือเป็น
ไปเนี่ย
แกมันใหญ่
เอาหัวแล้วก็อุ้มลงตัวอุ้มอะไรอุ้มลงรถนักนัก
ไปเหนื่อยผู้ใด
ไปอุ้มอะไร
มันได้ถึงเมื่อวาน
น่าจะสิ่งเดือน จะการของเนี่ย
มาแพ้
พี่เยอะมันเขา
เด้อแก้วแป๊บแป๊บจีไม่เห็นเลยค่ะ หญิงก็ซามีจ้ะ พอหันตัวเขาจะได้นั่งเลย
อยาก
สีได้ แต่แบบกินน้ำเด้อ
เออนี่เออ เป็นเท้าเนี่ย
โคตรเลย
ผู้เดียวเนี่ย
ลงเลือด คันของวางว่างอยู่แล้วตัว
เออ4 ปีเดียว7 ปีเนาะ
ไม่ตัวเสียครับ
อ่ะ7 ปีหรอบ้านเจ็ดจ้ะ
ตัวนี้เนี่ย อยู่ในเรื่องแค่
มันเสียวบอกเลยครับ
บาดไปแทนขา
ฮะ
มันมีประเด็นพูดกันนะบาดไปแทนขา
ผักกาดสลัดมีคุณ
เสี่ยวเลยครับ
เลยกิน
เออจะกินกระบ้างไหมหนู
เนี่ย
กินยัง
ใช่เนี่ยเป็นอะไร
เออ
แต่มันคงนะฮะ
กินเราตลก
เออตำมือใจหมดพี่
มาใช่ป่ะ หอยหนึ่งนะ มันผีอยู่
แม่ จะบ่กินบ่แนวมักค่ะ
แนวมักเจ้าแนวจะมัก เจ้าที่มักเขาเขามักเจ้า มันจะกิน เสีย
เขา
แต่คน
ขายของมาบ่บ่มื้อนี้ หยุดบ่
เมื่อวาน
สิเมื่อล่ะ หรือละหรือเมื่อ โอ้
ไปอยู่ทางน้ำ บ่
เตี้ยว่าเตี้ย
เจ้าอยู่ไสวะ
เตี้ย
จะอยู่คำหยาแต่ว่าแม่นบ่
แม่
โอ้มาคือจังเฮ็ดหน้าอยู่บางอย่าง
เฮ็ดหน้าแต่ว่าดำหน้าเลย
บ่
ดำหน้าแล้ว
เห็นอยู่ไสหรอนะ ว่า เห็นอยู่ไสหรอ
เอาก็ไปนำหน้าตั้งหลังเจ้า
เขาปลูกไม่เอาอ่ะ
นะ
เขาปลูก ตายเลยว่ะ
ไปบ้าน
ไปบ้าน
เสียเสีย
อือ
ซื้อในตลาดเขาโดดเขามาหลอกขาย เนี่ย เขาบอกว่าสิ
เออ
เมื่อที่เขาละ เดี๋ยวซื้อไปเจ็ดสาม
เมื่อรถยังไม่ชั่วบ่
ซื้อแบบ
ไปกรุงเทพ
มันจังบ่ รู้สึกมันต้องของ อาจารย์ก็มันใส่ของใส่หลอกเขาก็เสียเขา
เขาก็จะก็มันทำแม่ฉันดีพันหาหอเพื่อน
เสียเพชร
ของเพื่อนแล้วของเพื่อนเนาะของกองมาจริงเขา
สองคน
คนหนึ่ง
สองคนประมาณ
คนหนึ่งพันหา ข้าว
3,000
ข้าวของมันก็บ่ได้กินบ่หอเพื่อนเนาะ
หาเรื่องกลุ่มเนาะ
จักมืออะไรมันให้ขึ้นไว้ตัว
จ้าแล้วอันนี้จะว่าหน้าถ้าลงมา
มันก็ถือมือเขาถือตรงนี้ตั้งกันเอง
ก็ว่าเมื่อเนาะ หอเพื่อนเขาก็ต้องลงรถ
แม่
ไปจับบัตร
มีของกับไปจ้าง
ของบ่ได้เสีย
เขาก็
นี่ทุกคนเราเสียค่าแท็กซี่ไปหาอะไรก็
แม่
เนาะก็ไล่ไปนะ
เราไปถือห้ามไม่ถือ300 บาทนะ
แม่
ทำเข้ามาซื้อเข้าไปจ้าง จะจ้างได้ด้วยแต่เก็บบัตรที่นะคือรถแต่คนละแสน เขาเอา
นี่เนี่ยมันเมื่อยคือรถขนาดมันจริงตัวว่า
เอาส่วนคนบ่เมื่อร้านกันเนาะ
คนโบราณนั้น
คนก็
อิงโตบ่ได้
หนังยังเป็นสไตล์
อัดเอาอัดเอาให้รถตอนจริงตัวว่า เพราะว่าเขาแล่นรถในคนนั้นเขาให้เอาแล้วเนาะ
มีแล้วอาจารย์ แต่ส่วนหนึ่งว่ามัน
มันก็เมื่อยคนจริง
กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วพี่น้อง
มาใส่สุดดอก
เออตามมาเอาเป็น
ไผซื้อสูตรให้ไผซื้อสูตรให้
คือบ่มาก
ใส่สบาย ขี่รถจะเป็นตัวอย่าง
มันสิเป็นคุณนายผมมันเอาลงเอาลง
มึงบ่มีลูกมึงก็ยังมัดผมเป็นเนาะ
เออ กูมาเด็กหน่อยแต่กู
มึงมักเด็กน้อย <laughs> บ่มีลูกก็ยังมัดเป็นเนาะ เออ กูยังมัดบ่เป็น
มันก็ห้าบาทอันนั้นเนาะอีตันยาเนาะ
อันนี้ กูมันมาย่องมาแย่งหั้นนะแบบว่า
แฟนกูดูบ่เป็น
บัดพอมามัดอันนี้แต่มันก็มักอยู่หัดแต่ว่าบัดพอเฮา มีอันนี้แล้วมันก็แบบขี้ขลาดหั้นนะขี้ขลาดลำดีลำไร
บ่
เอ้อจักมันเป็นหยัง ตะกี้ก็มักอยู่ดอกเด็กน้อยมัก บัดเฮามีแล้วมันก็ขี้ขลาดเด้มันเบื่อ
อันนี้คือเขานานๆเฮ็ดที่เนาะ
อืม ไผซื้อสูทให้ขอบใจแน่ติ ฮะไผซื้อสูทให้ ฮะ
อี
โอ้ท้องใหญ่มันนึง
จะแตกอยู่รถนี่จะไข่แต่ว่ามันบ่เมารถเนาะ
อืม แค่แน่แต่มันบ่เมารถ
ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้เมา
ย่างก็ย่างย่างฮอดไสก็ย่างนำ บ่ค่อยงอแงปานใด
ที่นี่มันจะงามนะปาเนาะ
ใช้ลุกขึ้นมาให้ป้าลุงเบิ่งเบิ่งสุดฮะสุดงามฮะ ไผซื้อให้บอกป้าลุงเบิ่ง ไผซื้อให้
ไม่ไกล
เออขอบใจดอกบ่
ยัง
แน่เฮ็ดจะได้บัดนี้
ตั้งถวยด้วย นี่เด้อ ล้างเป็นอยู่บ่
ล้างบ่เป็น
จะล้างบ่เป็นจะต้องเองก็จะจังสิเป็น
เฮ็ดของแล้วแล้วพี่น้องก็นั่งท่าออกฮอดเวลา
แม่วันจะถ่ายคลิป
บ่ายโมงบ่ออก ตอนนี้เที่ยง 40 ออกบ่ายสองหรือว่าบ่ายโมง
แม่บ้านแม่วันจะถ่ายคลิป
สองสามโมง
3 โมงพู้นเนาะ ก็พัก มีเวลาพัก ผ่อน 2-3 โมงออก ออกแล้วก็ขายประมาณ4 ทุ่ม 3 ทุ่ม บางเทื่อก็2 ทุ่มหนึ่งเนาะบ้านนี้มา2 ทุ่มหนึ่งเนาะ
สองทุ่มกว่า
2 ทุ่มกว่า
มันสั่นอีกอันหนึ่งอยู่ตรงโต๊ะ โอ้ยไปห้างซี เอาโทรทัศน์
อยู่นี่มันก็สะดวกพี่น้องมีบ้านกว้าง กว้างดี12 โมง
ก็จะมามันเพิ่งถึงเนาะแต่แต่ละเทื่อสั่นฮักตื่นแต่
ยังอ๋อ
แล้วตื่นแต่เลิกๆพู้น
เด็ก เออก็จะ แท้มันวันอาทิตย์รถมันบ่ติด
มาสวยเลย
จั่งว่าแล้วไวเนาะ
เสียไว้ซื่อๆนะ
มันแล้วไวมันก็คือนี่เนาะ
เออมึงใส่เป็นมึงเสียบตับใส่กูจะนำ
เออ
เสียบไปเป็นไว้เด้อเด้อ
<laughs>
เฮ้ ฮะ ไป300เออไอ้ว่ามีเงิน300
พ่อให้บ่
เอามาให้แม่
ไอ้ว่าสิไปซื้อหยัง
นั่นดีมึงแม่สิมัดให้
นะ คือไอ้นิวเลย
เกียงเป็นเกียงเนาะ
มา
แล้วลูกไม่เจออยู่บ้านเฮาบ่
โตย่องแย่งย่องแย่งก็คือกันกับอ้าย
นา อ้าย
ฮะ
นิวฮะ
คือหน้าไอ้นิวนี่
อืม
นั่นมึงสิโซ่
ใส่ใส่ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นเบิ่งสุดงามบ่ขอบใจ
โอ้ย
ขอบใจแม่แน่ติ เอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆขอบใจ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะบ่ โอ้สุดผู้ที่เผื่อใหญ่เนาะ <laughs> ผู้ที่เผื่อปีหน้าปีฮื้อ
อย่างน้อยเดียวเด้อ
หาอันเป็นวิงเวียนก็ดีแล้ว
ปีหน้า ซื้อแบบนี้นะมันจั่งคุ้ม
เขาต้อง
นะ
เขาต้องใส่ไปบัตรเลยเนาะแล้วก็สับให้มันหน่อยหนึ่ง
อืม งามเว้ยมักเบิดใจบ่นี่
เดือดเองไม่ได้
ไปซื้อขนมไป
อื้อไปไปหาผู้บ่าวบัดนี้
เต็มตรงหน้าแพ้เพราะว่า สูงแม่ สูงแม่ก็ดึงนกก็จะตู้เนาะมัน
ไป สิไปกับอ้ายซะบ่
สาบันว่าอีวันเป็นสาว
ฮะ มันได้เกิบเจ้า มาพี่แม่เอาเงินให้ไปเอาเบิ่งแม่เอาเงินให้ไปกับอ้ายเด้อ อ่ะ ขอบใจนี่ติ เอาแต่แนวห้ามเกิน20 บาทเด้อลูกเด้อ คือชินขึ้น <laughs> หน้าก็บ่ทันได้สวยเด้นี่หึ
มันก็เบิ่งให้ FC มึงแนว
บ่ จักหน่อยมื้อเนาะพี่น้องจักหน่อยกลับไปหาพี่ออนพู้นแหละ2 โมง 3 โมงพู้นแหละจั่งสิค่อยขึ้นรถกลับ
มันแดดมาก
นั่งเล่น
มาจากเครื่อง
นั่งเว้ากันเล่นก่อน
ปั้นเอาหนึ่งเนาะ
ไปย่าง
ย่างเศร้าย่างแล้วก็ถีบซื้อไม่
ตาเตืองเตืองนาสีนาตาเตืองเตือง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 
เอาเต้นน้ำเนี่ยเอาเต้นให้ป้าลุงเบิ่งลุกขึ้นเบิ่ง เอาเต้นตวง
ฮะ
ๆอ้าวคือบ่เต้น
อย่า
ย่านหยัง
กลัว
กลัวหยัง
อาย
อาย อายบ่หันเต้นอย่าเอาใส่ปากมันเปื้อนสกปรก
เอามาดูอันนี้ข้อเดียวเป็น18 ปีแล้วจูมันในข้อเดียวเนาะ
ไผ
ดูอันนี้
อืม นั่งเด่นพี่น้อง จักหน่อยสิกลับบ้าน
ก็ม่วนไปละ
ให้น้องตำข้าวปุ้น
โอ้มานี่เอาวันเกิดหน้าบ่เอ้ย
อุบไหลเซยเนาะ <laughs> น้ำหนักปาน23 โล
จักปี
24 23 24 โล4 ปีครึ่ง
อย่าเฮ็ดได้
เพื่อสิเป็นเจ้าอยากว่า40 กว่าพี่บ่
กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องก็ค่ำนั่งเด่น
ขึ้นบ่ล่ะ
แล้วก็เตรียมสิออก เอื้อยหมู่ก็สิออกไปขายของ
โอ้มลงโดดจนสิบ่ลงเนาะ หนัก ตัวแม่ใกล้อุ้ม
อาจุ๊บน้องไหมห้องน้องไหม
ใส่หอมเบ้อ
หอมน้องแม่ตี้สิ
เอ้ยใส่ปานหอมน้องนี่ติ
หอมน้องแม่
หอมน้องแน่
แข้งไหวอยู่
โอ้ย
ว้าวเลยให้สาวหอม
ผู้สาวบ่หานหอม
เจ้ามันจะเป็กเขา
มาอีกเด้อ
มันกินเลยอีกเลย
โอ้ไปแล้วพุ่น
งัดเศร้าเถื่อละพุ่ม ท่านหอดใส่
ดูมัดแท้
ยังสับกัน สับยังกันจุบจีจุบจี
มัดขึ้นแน่ได้งอนมันจะมาหอด
มัดเบิ่งหันในงอน
หอมแน่หอมแน่
มันมียางบ่
หอมแน่
ถ้าไอ้มันมือแต่แม่
ไพ่กระเป๋าเฮ็ดหยังสิออกไปแล้วบ่
ไปส่งมัน
ส่งไผ
ส่งมัน
ส่งกู
ไปหาปักเสื้อ
ส่งจะได้ขี่รถนี่ ย่าง
ส่งหลับ
ย่างไปบ่
ขี่รถ
ย่างเอาแต่ว่า
อีซ่า
ไปสิดูอย่างเขาว่าเฮ้ย
โอ้เอายาง
มึงใส่กูย่างไปส่งมึงค่ะ
มัดอยู่งอนนะ
ใช่
หอดหองอย่าเพิ่นได้ให้ไป
เพื่อนนี่ดิยุ่นคนยุ่นเขาไปส่งคนมา
ไปยังไง
ไปบอก
กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง เตรียมสิกลับ โอ้ยฝนเนาะเป็นก่อนเป็นก่อนมาอีกแล้ว ฝนสิตกพี่น้อง
ป้าก็หัวขว
เสร็จแล้ว
ว่าควันเฮ็ดหยัง ไพ่กระเป๋านี่บ่
เออ
หัวคนเต็มโตส่งมึง
โอ้ยก็แล้วมันหัวคนโทรศัพท์อันนี้
ใส่โทรศัพท์ใส่มันเป็นเส้นนี่บ่
เออ
ของแท้เว้ย
โทรศัพท์ฝาผ้า
โทรศัพท์สายแบบน้อยจะได้
เงินเสีย
สายปานกับสายฝามาพร้อมกัน
เฮ็ดจะได้ฝนสิตกอีกจักโอ้ยเปื้อนเนาะกระโปรงเนาะไปแมบใส่อยู่หั่นเนาะ โธ่ซักบ่ออกเลยมันคันบ่ใส่ไฮเตอร์
มันน่าจะบ่มีสายแล้วก็
ทำใส่ให้เติมกับออกได้สีดำมันก็สร้าง
บ่
เอออีว่าอันนี้ให้เติมใส่ได้สีขาวได้สีงามกว่าเก่า
มันมีไฮเตอร์สีหั่นนี่เออไฮเตอร์สำหรับ
ออกกี่หรอ
ซักเสื้อสี
ตัดสายออกนะหัดเอาไปได้นะ
เสื้อได้นี่
คือได้ค่ะ
ฉีดไหมคนฉีดน้อย
สีเดียวสีเดียวกันเด้อก็เอ้ยหมดนี่
เออสะ
สางคือกันนี่ เออ
ยังบ่ต้องให้มันจบก่อน
พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เรามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะ
ใกล้เลย
เดี๋ยวเตรียมจักหน่อยออกเมื่อ
ให้มันจัดบ่ล่ะเบิดเอาเจ็บกันเลย
แม่มึงทำไม